ที่ไม่ชอบอยู่คนเดียว เพราะว่าเมื่อไหร่ที่พี่ฟ้าอยู่คนเดียวอ่ะ จะรู้สึกว่ามันไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้จักตัวเองก็คือแบบไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่รู้ว่าชอบอะไร อยากทำอะไร อยากกินอะไร กินอะไรก็ไม่อร่อย สังเกตนะว่าหลังๆที่พี่ฟ้า น้ำหนักลงอ่ะ มันไม่ได้เป็นเพราะพี่ฟ้าทำงานหนักหรืออะไรหรอก แต่ว่ากินได้น้อยลง เพราะว่ารู้สึกว่า ไม่รู้ว่าตัวเองอยากกินอะไร พอเราทำงานทุกวันมากๆ อยู่กับตัวเองมากๆ คือต้องบอกว่าทุกวันเนี้ยที่พี่ฟ้าอยู่เนี่ย มันก็เป็นโรงแรมเนาะ มันก็เป็นห้องที่แบบอยู่พอเราอยู่คนเดียวเลิกงานกลับมาเราก็นอนห้อง พอพี่ฟ้าวันไหนที่พี่ฟ้าไม่ได้ขึ้นไลฟ์ ไม่ได้คุยกับใคร เราก็จะรู้สึกว่าเราแบบ เรากลับมาอยู่โมเมนต์แบบเดิมๆ เหมือนที่พี่ฟ้าเคยเป็นอะไรเงี้ย ถ้าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าจะเข้าใจ พี่ฟ้าแค่เป็นเหมือนแบบว่าคนที่ พออยู่คนเดียวเมื่อไหร่แล้วจะเป็น ทำไมเห็นพี่ฟ้าบ่นเหงาบ่อยจัง ทำไมพี่ฟ้าเหงาจัง ทำไมพี่ฟ้าชอบทวิตนู่นนี่นั่นตลอดเลยอะไรเงี้ย เนี่ยก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เราจะชอบหาโมเมนต์อะไรต่างๆ ที่ทำให้มันมีบทสนทนาเกิดขึ้นต่างๆ ในทวิตหรือใน นู่นนี่นั่นก็ตามอะไรเงี้ย ถึงเป็นคนที่ชอบไลฟ์ได้อย่างน้อยก็ได้คุย ผ่านโทรศัพท์ก็ยังดีอะไรเงี้ย